ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องพ้องไปเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY มื้อนี้พาพี่น้องขึ้นลอโคกลอผู้หาอยู่หากินแต่เช้านะครับ ในเช้าของวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ไปร่วมไปชมกันครับว่าบรรยากาศหาอยู่หากินจะมันหรือบ่มันครับ เอาละครับผม มาเจอเห็ดละโงกขาวนะครับสองดอก ดอกตุ่มแต่ว่าดอกแรกรู้สึกว่า มันจะ ขาดออกจากกันรูดจากกันแล้วนะครับ นี่ งามนะครับ นี่คือดอกแรกนะครับผม ดอกที่สอง เตรียมกันครับก่อนหน้านี้มากก็ได้เห็ดสองสามดอกแล้วนะครับ ส่วนจะลงกันไปเรื่อยนะครับกับปัญหาอยู่หากินในเสาร์นี้เมื่อนี้จะมันหน่อยไหลไปไหนครับ ดอกตูมนะครับ ดูใกล้กันกับจุดเมื่อกี้นะครับ บ่ไกลกันนะครับ ตูมครับ อันนี้ก็ดอกตูม งามๆนะครับผม เห็ดละโงกขาวนะครับ ละโงกขาวนะครับผม โอ้ โมเดมามือหนึ่งนะครับติด งานอยู่นะครับ มาเมื่อนี้ลอยเกิดอีกแล้วนะครับ จนบานนะครับผม งามนะครับผม งามอยู่ครับ ต่อไปครับผม รู้สึกว่าจะเห็นอย่างแวบๆโอ้ ของแท้แล้วผม อีกสามดอกนะครับหนึ่งสองสาม เรียงใส่ลายเลยครับผมเขาแถวท้ายแล้วแต่ว่าเป็นดอกบาน งามเมื่อเก่าครับ ถ้าแม่นว่าว่านขึ้นมาเนี่ยคือจะพอดีเลยนะครับ พอดีหมายถึงว่าโอ้ หักละ สงสัยจะได้คือเป็นว่านะ ทางช่องเงียบเฮ็ดนะจะได้แยกขากับดอกจากกัน แต่ว่าอันนี้มันหักเองครับ ด้านในครับดอกแง่ เอ้า หลุดออกจากกันแล้วครับ สงสัยจะคือเป็นวายเลยนะ ดอกบานนะครับ ดอกนึงครับ นี่ แยกเลยดีกว่าผมว่านะครับ นี่ครับ ขากับดอกแยกกันเลยนะครับ โอ้ดอกพอใช้ได้อยู่ครับถึงแม้ว่าจะเป็นดอกบาน นี่เป็นไข่อยู่นะครับ ตุ่มอยู่นะครับนี่งามๆกระดานนี้ครับ ไข่ก็มีนะครับแสดงมันจะออกอีกหลายมืออยู่ ดอกตูมนะครับผม ละโงกขาวนะครับ ละโงกเหลืองครับ ดอกตูมหนึ่งดอกครับผม ไม่แม่ง กัดกินนิดนึงแต่ว่าก็ ถือว่าดอกงามอยู่นะ ดอกบุคคลใหญ่ปานใดครับสำหรับเห็ดละโงกเหลืองครับ เตรียมกันครับผม ดอกบานนะครับ และงามเลยนะครับเห็ดละโงกขาว หนึ่งดอกครับผม อีกดอกหนึ่งนะครับผม ละโงกขาวนะครับ ดอกงามๆเลยตุ่มๆ โงกเหลืองนะครับ มีคนเก็บเห็ดค่อนข้างที่จะหลายอยู่นะครับ มาเมื่อก่อนนี่ เจอสองสามคนครับมาเมื่อนี้ เริ่มหลายแล้ว แสดงว่าเห็ดก็จะเริ่มออกหลายนะครับ เวลาเก็บก็จะไปโพสลง อยู่โพสลง เฟซบุ๊ก นะครับ หรือว่าส่งไลน์บอกกันเอา หาอยู่หากินนะครับบ้านครับตรงนี้จุดนี้สองดอกงามๆครับ ละโงกเหลืองนะครับผม ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับ นี่ดอกบานนะครับสามดอก ใส่มีดจิ้มเอาแล้วครับ ดอกบานงามๆเลย สามดอกครับผม มีคนเก็บเห็ดหลายๆนะครับ สามดอกเกือบบ่เห็นน้ำดอกบาน นี่ไข่เห็ดละโงกขาวนะครับเนี่ย เห็ดละโงกขาว ไข่น้อยก็สีดอกน้อยนะครับไข่ใหญ่ก็ดอกใหญ่ ไข่งามๆครับ ไข่เห็ดละโงกขาวนะครับ ไข่นะครับ สองไข่นะครับผม ดอกบานนะครับ สองดอกตัวนี้ที่ว่าดอกข้างล่างนี่ ได้บ่ ในส่วนดอกอยู่ครับ นี่เจ้าของมันฝ่อพร้อมเนี่ยกิ้งกือนะ ถือว่าโอเคอยู่ครับผม เติมกันไปเรื่อยนะครับ นี่ครับ ดอกงามอยู่ครับผม ที่นี่พอได้อยู่นะครับ มีดอกงามๆอยู่ ดอกบานนะครับ แล้วงกขาว เดี๋ยวเติมกันครับ ก็แล้วงกขาวนะครับ ดอกบานละ เสียได้อยู่ครับ กระดอกนึงครับนี่โอ้บานครับ ใส่ได้ปะเนาะ ดอกยังแข็งอยู่ครับได้อยู่ครับผม ตาไปแต่แกงครับแซ่บครับ พี่น้องครับ พอแล้วครับผม สองสามดอกนะครับเนี่ย โอ้เกิดอยู่ข้างคลองน้ำนะครับเนี่ย งามเลยครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่งก่อนนี่หนึ่งสอง สามครับ นี่เจ้าของมันเฝ้าน้ำนะมีกิ้งกือตัวใหญ่เฝ้า ดอกงามนะครับเนี่ย แล้วงูขาวนะจะออกสี เหลืองเหลืองเปลือกไข่นะครับ นึกว่าจะบ่มีนะครับเดี๋ยวมาจากไกลๆเห็นแวบๆนะครับ ดอกที่สองครับ ดอกที่สาม นี่ครับงามเลยครับผม เจออีกครับ ดอกบานนะครับเนี่ย ถือว่างามอยู่นะครับ ดอกบานที่สวยมาก งามครับผม งกเกิดหลายคนกับหลายนะครับ ดอกหนึ่งครับผม แล้วก็ด้านหน้าครับ มีไข่เยอะหน่อย แล้วงกขาวนะ ให้หน่อย เป็นดอกกระดอกบัวใหญ่นะครับ นี่ครับจุดนึง ขากับดอกรู้จากการแล้วนะครับ ว่าดอกงามดีนะครับผม เตรียมกันครับ ด้านในครับ ดอกน้อยแล้วเนี่ย แล้วงอกขาวอีกหนึ่งดอกครับ อีกสองดอกนะครับไม่รู้จะเอาได้ป่ะโอ้เท่า บ่ได้แล้วนะครับนี่เป็นเสื้อเห็ดครับดอกนี้ได้บน ดอกนี้พอได้อยู่นะ ใช้ได้อยู่ครับดอกงามอยู่ ก้อนนะครับ สองดอกครับ กันนี้ดอกหนึ่งครับ พี่น้องครับจุดนี้อู้เป็นตะสวรรค์แท้ เบิ่งครับนี่ ดอกตูมสามดอกนี่ครับ นี่ครับสี่ ห้า หกเจ็ดแปดนะครับ แปดดอกนะครับผมอู้ ไม่คิดว่ามันจะมีนะครับ แต่ว่าหมองนี้มันเคยเกิดนะครับเป็นร่องน้ำ อันนี้เสียงคนยางมาแล้วนะไปเลยโอ้ เพิ่นมาเบิ่งก่อนซะหน่อยพอดีเพิ่นน่าจะบ่ลงมาแถวนี้นะครับ ก็เลยเสียผมครับผม เก็บแล้วครับบัดนี้ เกิดอยู่ร่องน้ำนะครับนี่ พอดีฝนบ่ตกได้ประมาณจักสองมือแล้วนะครับ คันฝนตกใส่ก็ไปกับ ฝนเลยนะครับน้ำซัดไปเลยไปกับน้ำเลยนะครับ โอ้ ดอกงามนะครับ เกิดร่องน้ำนะครับนี่ตรง ในร่องน้ำเลยนะครับ ตรงนี้มันเป็นเนินดิน โอ้นี่มั้งครับ สามดอกงามๆครับ ดอกนี้ครับผม ดอกนี้ ดอกมีเสือเนี่ยไปเป็นเสือนะครับ ห้าดอกแล้วครับผม อีกสามดอกเปลี่ยนข้างครับอีกสามดอกนะครับ เปลี่ยนมุมเปลี่ยนข้างนะบ่ถนัดไก่บด นี่ดอกงามดีนะ ขาก็ยาวนะครับ ดอกสวยๆครับ ดอกที่แปดโอ้เน่า บ่ได้นะครับ เอา ในเจ็ดดอกก็โอเคอยู่ครับผม งามๆครับ ดอกหนึ่งครับ ดอกบานนะครับ ดอกงามอยู่นะครับ จะอีกจุดหนึ่งครับผม สองดอกนะครับเนี่ย สองดอกงามๆนะครับ ไกลๆเลยครับผม ละโงกขาวนะครับ โอ้ ขาดอกนี้บ่ได้นะบ่เป็นนะครับ ดอกงามๆนะครับผม จุดนี้มันเคยออกนะครับก็เลยมารอเบิ่งก็อย่างที่คิดนะครับ พอสองดอกหาไปเรื่อยครับ ละโงกขาวนะเป็นไข่อยู่ นี่ครับ เห็ดละโงกขาวครับ ละโงกเหลืองนะครับ สองดอก ดอกบาน มันยังงามอยู่นะครับ หลักๆจะเป็นเห็ดละโงกขาวนะครับหลาย เหลืองก็มีน้ำนะครับ พอเดี๋ยวไปแกงครับผม แดงยักษ์ดอกครับ ละโงกขาวนะครับอีกหนึ่งดอก เตรียมกันครับ เห็ดเผิงข้ามนะครับ นี่เห็ดเผิงคมเห็ดยูค่านะครับ เห็ดเผิงข้ามมากันนะครับผม หลายดอกอยู่นะครับ เก็บฟางไปก่อนนะครับ จัดขาเซตาทีเดียวเลย หลายดอกเติบครับ เห็ดเผิงข้ามนะครับ หลายดอกอยู่ ยังไม่ได้เคลียร์ใบไม้หาอีกนะคิดว่าน่าจะมีเติมนะครับผม ไข่เห็ดละโงกขาวนะครับ ปีนั้นก็มันจะเป็นเห็ดละโงกขาว เพราะว่า มีดอกบานอยู่นี่นะครับผม อันนี้ไข่นะครับ ดอกบานครับ ละโงกขาวนะครับผมทางลงนะครับนี่ ทางลงทางขึ้นนั่นแหละครับ ขาขึ้นมาหมองนี้บริแวเบิ้งนะครับ อันนี้ขากลับ จะพานี่พอดีก็ได้แวเบิ้งนะปรากฏว่าพ่ออยู่นะ ดอกบานนะครับผม อันนี้เหลือแต่ขาบ่ได้เอาไปเป็นเสื้อครับ ครับผมตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับหลังจากที่ใช้ระยะเวลาในการหาเห็ดก็ โดนเตือบอยู่นะครับ เดินทางลงมาถึงเตียนผู้นะครับทางขึ้นทางลงที่จะกลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเป็นทางขึ้นประจำแล้วก็ลงประจำนะครับ ก็จะให้พี่น้องได้เบิ่งผลงานการหาอยู่หากินในเสาร์นี้มื้อนี้นะว่าได้น้อยหลายปานใดครับผม นี่คือผลงานการหาอยู่หากินในเสาร์ของวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ด กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับได้เต็มตานะครับผม ว่าสิเป็นเห็ดละโงกขาวนะครับเนี่ย ดอกกำตูมดอกบานก็หลายครับ แล้วก็มีเห็ดละโงกเหลืองนะครับนำ รวมไปถึงเห็ดเพิงนะครับเห็ดเพิงข้าม แล้วก็เห็ดหลากหลายชนิดนะครับ ถือว่าเป็นเห็ดรวมนะครับ แต่ว่าหลักๆก็คือ เป็นเห็ดละโงกนะครับ ก็ถือว่าได้หลายเติบนะครับ เห็ดละโงกนี่น่าจะได้ โลกว่าอยู่นะครับ เฉพาะดอกกำตูมงามนะครับคันบ่นับดอกบานคันนับดอกบานก็สิได้ประมาณจาก บ่ขาดสองโลนะครับ แต่ว่าก็ คัดกระดอกกำตูมสั่งเบิ่งก็สิได้ประมาณจักโลนึงนะครับ ได้อยู่ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุขคนครับที่เกียรติเข้ามารับชมรายการจากช่อง ESAN BANPA STORY เบิ่งคลิปเดี๋ยวรอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเก่าแหละครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังแรงใจ ในการสร้างสรรค์คลิปต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าสุขสันต์บัดดีกันสุขผู้สุขคนบ่เจ็บบ่จนไปแล้วสวัสดีครับ